พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สายสุดท้ายหญิงเดียวของวันนี้นะคะคุณพีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องพีอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ23ค่ะ
P 23
มีอะไรคะ
โอเค
หนูขอเกริ่นก่อนนะคะคือหนูเป็นนักศึกษาจบใหม่ค่ะแล้วก็ที่บ้านหนูเป็นแบบว่าครอบครัวคนจีนค่ะคุณพ่อมีบริษัทอยากจะให้หนูมาทำต่อแล้วเขาก็คาดหวังให้หนูแบบว่าสืบทอด
จ้ะ จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงที่หนูเพิ่งเรียนจบอะค่ะหนูก็มาทำงานกับที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าด้วยความกดดันหลายๆอย่างทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอะทำงานที่นี่ได้ยังไม่ดีบวกกับว่าคุณพ่ออายุมากแล้วค่ะแล้วก็แกหลงหลงลืมลืมทำให้เหมือนสอนงานหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะหนูก็เลยช่วงนี้หนูก็เลยเพิ่งตัดสินใจว่าจะไปทำงานที่อื่นก่อนแล้วค่อยเก็บประสบการณ์กลับมาพัฒนางานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ตอนแรกหนูปรึกษาคุณแม่แล้วค่ะคุณแม่หนูก็เห็นด้วยได้ตกลงอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าพอไปปรึกษาคุณพ่อแล้วคุณพ่อเขาไม่โอเคอะค่ะ
เพราะอะไรครับ
เขาอยากให้หนูทำที่นี่เลยแล้วเขาบอกว่าเขาสอนได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือระยะเวลามันก็ผ่านมาแบบหลายเดือนแล้วหนูก็เห็นแล้วว่าแบบหนูควรจะไปได้ประสบการณ์จากที่อื่นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเขารู้ตัวไหมคะไออาการหลงหลงลืมลืมๆของเขาอะ
แล้ว เขาก็รู้ตัวค่ะเพราะว่าเคยคุยกันแบบหลายครั้งแล้วแล้วเขาก็รู้แล้วว่าแบบว่าเขาแบบยังแบบมีหลงหลงลืมลืมเวลาบางทีอยากจะสอนแต่ว่าแบบพอจะสอนอีกทีก็เอ้ยจำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแกก็เคยบอกหนูอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วมันมีคนอื่นในออฟฟิศที่เหมือนว่าในบริษัทที่มันสอนงานน้องพีได้ไหมคะที่รู้เท่าเขาอะไรเงี้ย
คือ ไม่มีค่ะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่พี่ที่ออฟฟิศเขาก็จะแบบขึ้นตรงกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจะบอกรูปแบบงานได้ไหมครับว่าเป็นธุรกิจเป็นอะไรเอ่ยของที่บ้านนะครับ
เป็นโรงงานนะคะแล้วก็มีนำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้แล้วคุณพ่ออยากให้มาบริหารนะคะ
โอเค โอเค โอเค
อื
ครับ
ม
อืม มีเป็นลูกคนเดียวไหมเอ่ยพี่
เป็นลูกคนเดียวค่ะ
โอเคครับ
นี่ทำมากี่ปีแล้วคะตั้งแต่เรียนจบ
ถ้าตั้งแต่ที่แบบว่าเคยดูงานมาอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่แบบช่วงแบบยังเรียนไม่จบประมาณปี3เงี้ยค่ะแต่ว่าหนู มาเริ่มงานแบบจริงจังก็คือได้ประมาณแบบเกือบจะครึ่งปีอะค่ะ
ครับ
แล้วหนูว่าหนูได้รู้งานหมดหรือยังตอนนี้ได้เรียนรู้ทุกอย่างหรือยังคะที่บริษัทนี้
หนูได้เรียนรู้เฉพาะส่วนที่แบบในออฟฟิศเขาสอนหนูได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนที่หนูควรเรียนรู้จากคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแก แบบหลงหลงลืมลืมก็เลยสอนหนูไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ
หลงลืมอันนี้นี่มีการ diagnose จากคุณหมอด้วยไหมคะ
คือแกตอนนี้แกอายุประมาณแบบ62เนี้ยค่ะแกก็เลยแบบมีแบบความจำไม่ค่อยดีแล้วก็แกทานยานอนหลับประจำด้วยค่ะก็เลยทำให้แบบ
เป็นอาการของการอาจจะฤทธิ์ของยาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือแกเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วอย่างนี้แกบริหารงานยังไงทุกวันนี้หมายถึงว่าถ้าแกขี้ลืมอย่างเงี้ยแกทำบริษัทมันไปได้ยังไง
อืม ใคร ใครเป็นคนขับเคลื่อนบริษัทนะคะ
เออมันไปต่อยังไงอะ
จริงๆแล้วมันก็ทำงานไปได้นะคะเพราะว่ามีแบบพี่ที่ออฟฟิศเขาก็แบบยังพอรันงานได้แล้วก็เวลามาถามอะไรแกอย่างเงี้ยแกก็ยังแบบพอตอบได้แต่ด้วยความที่หนูเป็นเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะหนูเข้าไปนั่งทำงานเลยอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องถามอะไรแกบางอย่างคือเหมือนหนูไม่มีพื้นฐานมาก่อนหนูไม่ได้เรียนตรงสายอะค่ะ
หนูเรียนอะไรมาลูก
อ๋อ
หนูเรียนภาษาค่ะ
เรียนภาษา
แล้วสมมติถ้าหนูไม่ทำที่นี่แล้วหนูไปทำที่อื่นหนูจะทำอะไรหมายถึงว่าหนูจะไปทำอะไร
ที่บอกว่าหาประสบการณ์
ที่เออเนี่ยให้มันกลับมาทำที่นี่ได้หรือว่าอย่างอื่นเลย
ทำโรงงานเหมือนกันไหม
คือตอนนี้หนูสมัครงานไปแล้วแล้วก็ได้งานแล้วค่ะหนูได้เป็นงานที่แบบเป็นโรงงานที่เป็นนิคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูจะไปเป็นล่ามแล้วก็ทำพวกแบบ
แล้ว อืม
เอกสารที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ซึ่งมันสามารถกลับมาทำที่บริษัทเราได้ไหมในฐานะผู้บริหารเนี่ย
เออ
ได้ค่ะเพราะว่าคือที่หนูจะไปทำอ่ะเหมือนมันเป็นล่ามแล้วก็ทำเอกสารใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพวกแบบเขาจะให้หนูแบบ ดูพวกบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นล่ามผู้บริหารด้วย
เดี๋ยวนะเป็นล่ามให้ผู้บริหารและทำเอกสารก็คือการดูบัญชีถูกไหมคะ
เหมือนจะได้ทำเอกสารหลายอย่างอะค่ะพี่
อืมซึ่งใดๆทั้งหมดที่หนูพูดมาไม่สามารถทำในบริษัทของคุณพ่อได้เหรอ
ตัวเองได้เหรออืม
ค่ะเพราะว่าเหมือนคือบริษัทของคุณพ่อเป็นแบบบริษัทเล็กใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนระบบมันไม่ค่อยจะ work อะค่ะ
อา
หนูไม่ชอบ องค์กรเนื้องานของตอนนี้ที่ของบริษัทพ่อหรือเปล่านอกจากแค่เรื่องที่คุณพ่อไม่สอนหนูได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย
อืม
มันมีเหตุผลอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
หนูไม่ชอบที่เหมือน ไม่มีระบบอะค่ะแล้วหนูแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกอย่างนี้หนูก็เลยไม่ค่อยชอบระบบหนูอยากจะแบบมีประสบการณ์ก่อนถึงจะมาพัฒนาระบบตรงนี้อะค่ะ
คือตอนนี้ติดตรงว่าอีประสบการณ์เนี้ย
อืม
<laughs> มันจะดีพอมันจะได้พอจนกลับมา
มาแต่ตรงนี้
ได้หรือเปล่าแค่นั้นนะ
มัน คือประสบการณ์ที่อุตส่าห์ไปหาเนี่ย
ใช่
มันจะเสียเวลาหรือมันจะได้ประโยชน์กว่า
หรือเออหรือมันจะได้บวกกลับมาหรือว่าถ้าทำตรงเนี้ยต่อเนี่ยแหละแต่ว่าก็ต้องอาศัยวิธีอื่นถามคนอื่นเอาอะไรเงี้ยแล้วมันรู้เรื่องงานนี้เต็มๆอันนี้พี่ไม่แน่ใจ
อืม ก่อนที่เราจะไปแก้ระบบเราต้องรู้ระบบที่มันเป็นตอนนี้ก่อนไหมคะหรือเปล่าในความที่ควรจะเป็นน่ะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่ามันไม่มีระบบแต่ความไม่มีระบบมันมีระบอบของมันน่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจมันเราจะได้แก้ถูกแต่อันเนี้ยเราเข้าใจระบอบความไม่มีระบบหรือยังอะคะ
คือหนูแบบว่าลองเปิดใจเข้าไปทำในแบบระยะเกือบครึ่งปีเนี่ยแล้วอะค่ะแต่ว่าแบบเหมือนบางครั้งหนูถามคุณพ่อบางครั้งแกก็บอกว่าไม่ว่างหรือบางครั้งแกก็ยังไม่ตื่น
อืม
<laughs> หรือว่าบางครั้งแกก็แบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหนูทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนพอหนูเข้าไปนั่งในออฟฟิศใช่ไหมเหมือนหนูนั่งเฉยๆอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะแล้วคนที่ช่วยรันของคุณพ่อมือที่รองจากคุณพ่อเลยอะถ้าหนูไปประกบคนนี้ล่ะ
หนูเคยลองแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนพี่เขาเงียบๆไม่ยอมแบบ
ค่ะ
ไม่เชิงว่าไม่ยอมแต่ว่าเขาไม่ค่อยจะพูดอะค่ะแล้วก็หลายอย่างเขาต้องถามคุณพ่อก่อนบางครั้งเหมือนเขาแบบ เหมือนพูดแบบแค่นิดเดียวอะค่ะสมมติว่าหนูถามเขาเขาก็จะถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาจจะ
คนละทาง
เออเขาว่าเออคนละทางกันอ่ะโอเคงั้นวันนี้อยู่ถามพวกพี่ว่า
คนละทาง
คือหนูอยากจะแบบอธิบายให้คุณพ่อเข้าใจว่าหนูอ่ะไม่ได้แบบทิ้งกิจการที่บ้านไปแต่ว่าหนูแค่อยากมีประสบการณ์มากพอที่จะแบบกลับมาช่วยที่บ้านอย่างน้อยแค่แบบประสบการณ์การทำงานก็ได้แล้วก็ อยากให้คุณพ่อเข้าใจแล้วก็อยากแบบว่า ได้กำลังใจจากพี่ๆด้วยค่ะเพราะว่าหนูได้งานแล้วแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปค่ะ
โอเค
อ๋อแต่ฉันว่าจะไปแล้วนะคะ
นั้นตัดสินใจแล้วใช่ไหม
โอเค
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะโอเค
ได้อ่ะถามใครก่อนครับ
ได้หมดเลยค่ะพี่
อืม
อ่าโอเคถ้างั้นก่อนให้ก็ได้ครับ
พี่เผือกไหมเออพี่เผือกก็พี่เผือก
เพราะว่า
มีใต้โต๊ะทำงาน
ใช่ทำได้โต๊ะทำงานแล้วก็ได้คุยกับ
อืม
น้องๆที่กำลังจะจบอะไรเงี้ยเยอะมากหลายๆมหาลัยจริงๆแล้ว เส้นทางที่พี วางเอาไว้ถือเป็นเส้นทางที่น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วมี เจ้าของกิจการมากมายที่ให้ลูกตัวเองออกไปเรียนรู้ข้างนอกไปเอาระบบ ที่เป็นระบบที่ได้มาตรฐานสมมุติไปอยู่บริษัทใหญ่คุณจะได้ระบบที่มันเป๊ะอะเข้าไปอยู่ในระบบที่มันควรจะเป็นในธุรกิจแล้วก็เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เหล่านั้นเนี่ยกลับมา รันงานที่บริษัทแต่ทีนี้ ข้อจำกัดของแต่ละบ้านก็คงไม่เหมือนกัน หนึ่งคือคนที่ไปทำแบบนั้นได้ต้องมั่นใจว่างานมันต้องค่อนข้างที่จะตรงสาย หมายถึงว่า มาบริหารก็ไปฝึกไปทำงานอยู่ในสายงานบริหาร ไปเริ่มจากเป็น junior marketing จะไปเป็น junior บริหารงาน โรงงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ทีเนี้ยมันของพีที่อาจจะ ยากกว่าชาวบ้านนิดนึงคือเราเรียนได้ภาษามา เพราะฉะนั้นพีจะต้องอ้อมไปเป็นล่าม เพื่อที่จะใช้การเป็นล่ามในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นพีต้องตั้งใจมากกว่าคนอื่นมากๆในการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้กลับ มาพัฒนาที่บ้าน เนื่องจากพีเรียนไม่ตรงสายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พีจะเรียนรู้เกี่ยวกับงานโรงงานเพื่อที่จะมาพัฒนาโรงงานของตัวเองได้ก็คือหนึ่ง ต้องฝึกงาน หรือว่าต้องไปทำงานจริงซึ่งเพิ่งพีกำลังจะไปทำอยู่หรือสองต้องไปเรียน เพิ่มให้มันตรงสายขึ้นใช่ไหมซึ่ง พีเลือกไปทำงาน พีตัดสินใจไปแล้วพีเลือกแล้วซึ่งเอาจริงๆแล้วพี่ก็แอบเห็นด้วยกับการออกไปลองดูครั้งนี้แต่อยากให้พีคิดไว้อย่างหนึ่งว่า พีลองได้ไม่นานเท่าไหร่ พีอาจต้องใช้เวลา ที่มีอยู่ไม่มาก ให้มันคุ้มค่ากว่าคนอื่นคนอื่นอาจจะ5 ปี 7 ปีไปทำงานข้างนอกมา10 ปีค่อยกลับมาทำงานที่บ้านโอ้สบายละไปเก่งมาจากข้างนอกละ แต่ว่าของพีเนี่ยคุณพ่อก็อายุมากละแล้วก็62คุณพ่อก็คงต้องค่อยๆเกษียณแล้วล่ะ พี่อาจจะมีเวลาไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นเขา ก็ต้องเรียนรู้ให้เร็ว การไปเป็นล่ามมันไม่ได้ตรงซะทีเดียวกับการที่เราจะได้เห็นทุกอย่างหรือเราจะได้ลองทำในสายงานการบริหารโรงงานหรือ อะไรก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับตัวพีเองเลยแหละว่าจะใช้โอกาสในการเป็นล่ามนี้เรียนรู้ได้แค่ไหน ถ้าจะให้กำลังใจก็คือเป็นเส้นทางที่น่าสนใจครับ ผมว่าหลายๆคนเลือกที่จะให้ลูกตัวเองออกไปเรียนรู้แบบนี้นะเท่าที่เคยได้ยินมานะ มันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจทีเดียวแต่ว่า พีต้องตั้งใจมากๆครูพักรักจำให้มากแล้วก็ บริษัทที่เข้าไปทำหรือโรงงานที่เข้าไปทำถ้าเป็นนิคมใหญ่หรือถ้าเป็นบริษัทใหญ่ที่เขามีนโยบายแบบอินเตอร์อย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีการอบรมพนักงานส่งพนักงานเรียนหมายถึงว่ามีคอร์สให้พนักงานเนี่ยเลือกเรียนเสริมไปได้จงลงซะ จงเขามีให้ไปเวิร์กช็อปอะไรจงไปซะเพราะว่าสุดท้ายแล้วช้าหรือเร็วพีต้องกลับมาบริหารงานที่บ้านต่อ เราคงทิ้งโรงงานนี้ไปไม่ได้เนอะใช่ไหม
ค่ะ
พีคงอยากจะเป็นพีที่พร้อมสำหรับการมา
ใช่
run งานซึ่งพีไม่ได้มา run แค่โรงงานตัวคนเดียวพีต้องมาคุมคนเฒ่าคนแก่ที่อายุมากกว่าพีอีกมากมายที่เขาอาจจะตั้งคำถามว่าโหลูกเจ้าของ เรียนมากับเรียนภาษาจะมารู้อะไร พีต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าที่พีออกไปอ่ะมัน พีเก่งนะพีกลับมาพร้อม ความรู้ความสามารถที่ run ออฟฟิศได้นะแล้วก็สำหรับคุณพ่อก็ ลองตั้งเวลาให้คุณพ่อเขาดูครับว่า ถ้าอยู่ตรงนี้พีใช้เวลานานมากนะกว่าพีจะเก่งแต่ถ้าให้พีออกไปข้างนอกแล้วอยู่ในบรรยากาศที่มันพร้อมจะเรียนรู้อ่ะ พีจะ ใช้เวลาน้อยกว่านั้นแล้วจะรีบกลับมาอย่างเงี้ย เพราะเราก็ตัดสินใจไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำให้คุณพ่อเขาสบายใจว่า เราไม่ได้ทิ้งครับ
ค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับมีหลายคนเลือกวิธีนี้เนาะแล้วก็มันก็สำหรับผมรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ดีด้วยซ้ำ ถ้าในบ้านมัน ระบบมันไม่เหมาะกับการเรียนรู้อะ เราก็ไปเอามืออาชีพเลยไปเก็บเลเวลกับมืออาชีพเลยแล้วก็กลับมาบ้านเร็วๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่ะงั้นพี่ต้นต่อแล้วกัน
อืม
บ้านเพื่อนพี่ก็เป็นแบบที่พี่เผือก
อืม
บอก ก็คือเขาก็จะ
ให้ลูกไปโตข้างนอก
เหมือน ไปทำที่อื่นก่อนเลย
อืม
แต่เหมือนเขาก็จะมี เวลาประมาณหนึ่งอะว่า หลังจากแต่ว่าประมาณไหนที่จะต้องกลับมาช่วยที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็เป็นข้อดีแล้วสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าเพราะว่าเขาก็จะได้ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างบางทีแบบเลยไม่ใช่แบบจากผู้บริหารจากแบบ
อืม
ครับ
อืม
เลเวลล่างก่อนหรืออะไรเงี้ยก็ตามมันก็ฝึกทักษะฝึกความอดทนฝึกความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแหละแต่ว่า
อือฮึ
พี่ก็จะเหมือนแค่แต่ว่าเหมือนอันนั้นน่ะ สำหรับพี่อ่ะเหมือน condition มันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเพราะว่าอย่างบ้านเพื่อนพี่อ่ะเขาก็จะมีกิจการของเขาใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมันก็จะมีผู้บริหารอะไรที่มันแบบมีของเขาไว้อยู่แล้วอ่ะ
ระบบดี
ใช่แล้วก็สักพักหนึ่งก็อ่ะพอกลับมาก็เริ่มมาทำอะไรเงี้ยแต่เหมือนของน้องพี่อ่ะมันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยที่บ้านมันไม่มีใครแล้วนอกจากหนูคนเดียวแต่พอพี่ตัดสินใจแล้วเนี่ยพี่ก็จะพูดเหมือนที่พี่เผือกพูดพี่ว่าพี่คิดคล้ายๆกันคือ
อืม
เราอาจจะต้องเร่ง speed นิดนึง
อืม
อืม
เพราะว่า ก็อย่างที่บอกมันก็คือคุณพ่อและพีเลย
อือฮึ
อืม
เหมือนเขาไม่ได้มีใครอีกแล้วที่เขาจะไว้ใจให้ run บริษัทนี้ต่อจากเขาได้
อืม
แล้วพี่ก็บอกว่าเขาก็60กว่าแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็แค่รู้สึกว่า
อืม
มันอาจจะต้องที่ถึงเช็คไงว่าไอ้งานนั้นน่ะมันใช้ได้จริงๆใช่ไหมถ้าพี่จะต้องกลับมาแต่พี่ก็ตอบว่ามันได้ใช้ พี่ว่าก็ต้อง speed up ตัวเองนิดนึงถ้าพีคือความตั้งใจคือยังไงก็อยากจะกลับมาทำกิจการที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันก็จะเห็นได้ว่าอาจจะต้องเพิ่มอ่ะ
อืม
อาจจะต้องเรียนเพิ่มเติมหรืออะไรไม่รู้ว่ามันเหนื่อยไปสำหรับหนูหรือเปล่านะแต่เหมือนว่าถ้าหนูมี goal แล้วว่า ยังไงฉันก็ต้องกลับมาทำที่นี่แล้วต้องพาที่นี่ให้มันรอดอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
พี่ว่าเราก็ต้องรับทุกอย่างเหมือนนะให้เรามันแบบแก่กล้าพร้อมมากที่จะกลับมาเพราะสมมติตอนนี้หนูทำมาเกือบครึ่งปีใช่ไหมแล้วหนูก็เห็นว่าเออมันมีอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนจุดอะไรของบริษัทเราอ่ะ หนูก็ต้องไปหาวิชาความรู้ที่คิดว่าจะมาอุดเรื่องนี้ได้
อืม
อืม
เออพี่ว่าก็ต้องแบบ
ค่ะ
ตั้งใจมากๆอันนี้ก็ขออวยพรให้หนูได้ฝึกได้ทำในสิ่งที่มันจะกลับมาเป็นประโยชน์กับบริษัทของคุณพ่อจริงๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะพี่อ้อมค่ะ
ค่ะส่วนพี่อ้อมก็เห็นด้วยกับทั้งพี่เผือกพี่เติ้ลล่ะมันไม่ต่างกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือมันมีอยู่แค่ condition คือถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ แล้วระหว่างรอเนี่ยคนอื่นไม่รู้ที่เป็นมือขวาคุณพ่อจะช่วยได้อีกนานมากน้อยแค่ไหนถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่จะไปต่อคือน้องพี แล้วเราไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเราก็ไม่รู้เลยว่าถ้าเขาปล่อยมือคุณพ่อเราจะต้องรีบกลับมาสวมเมื่อไหร่และอีกเรื่องนึงคืออายุแล้วก็สุขภาพของคุณพ่อด้วยเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่พี่เผือกกับพี่เติ้ลพูดเลยค่ะว่าหวังใจว่าจะเอาสิ่งที่เรียนรู้ที่กำลังจะไปเลือกเนี่ยเอามาปรับใช้กับโรงงานกับบ้านของเราเพื่อให้ดีที่สุดและตอนที่มันจะยากคือตอนมาจัดการกับโครงสร้างและระบบของเราที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายสิ่งที่เรียนรู้กับสิ่งที่เป็นอยู่จริงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะจะเอาใจช่วยว่ามันอาจจะหนักเบื้องต้นก็คงต้องเป็นอย่างที่พี่ๆบอกคือ เรียนรู้ทุกอย่างให้เร็วที่สุดและต้องทางลัดด้วยในการที่ก็ต้องรู้งานของที่บ้านคู่ไปด้วยว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเรียนอะไรตรงไหนเพื่ออุดให้เร็วที่สุดเพราะว่าสำหรับพี่คือเงื่อนไขคือ condition ของคุณพ่อ และบริษัทเราที่เล็กแล้วเราไม่ได้มีมืออาชีพขนาดนั้นที่จะมาเป็นผู้บริหารเป็นมือสองมือสามอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ เอาใจช่วยว่าไปทางนั้นเถอะพอเลือกแล้วจะไปเชียร์ให้เรียนผิดเรียนถูกอะไร
ใช่ ใช่
คือมันไม่มีโอกาสจะบอกว่าเฮ้ยเรียนผิดเรียนถูกที่ออฟฟิศไปก็ได้ไม่แล้วล่ะเพราะเลือกแล้ว
เพราะว่าน้องพีเลือกแล้วคือตอนเนี้ย
เลือกแล้ว
คือ
condition ของน้องคือเขาเลือกแล้วนะคะเหมือนเราพูดในสิ่งที่เขาเลือกแล้วแล้วจะยังไงต่อ
เรา เพราะน้องเลือกแล้วเราจะไม่ห้าม
ใช่
แต่ว่าทางที่เป็นกำลังใจในทิศทางเดียวกันคือเรียนให้เร็วที่สุดรู้ให้เยอะที่สุดเพราะเรามี condition ที่จำกัด
อาจจะต้องตั้ง goal ให้มันชัดอะว่าพี่จะทำอะไรสเปะสปะไม่ได้อะหรืออะไรที่มันทำแล้วมันไม่เห็น
อืม
work กับบริษัทเราถ้าจะมาทำในอนาคตพี่ว่าก็อาจจะต้อง
เปลี่ยน
เลือกอะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแล้วจะเริ่มงานเมื่อไหร่คะ
คิดว่าจะเริ่มให้เร็วที่สุดอาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
โอเค
โอ้
อืม
ขอให้มีความสุขสนุกกับการทำงานใหม่นะคะได้ฝึกฝนตัวเองเต็มที่นะคะ
ครับ
ค่ะ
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 พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ